เคยสังเกตไหมคะ ทำไมบางคนอายุ 70 แล้ว ยังเดินคล่อง หัวเราะดัง เดินตลาดได้เอง ยิ้มให้คนรอบข้าง แต่บางคนแค่ 60 กลับเริ่มปวดเมื่อย เหนื่อยง่าย ลุกนั่งต้องระวัง และบางวันก็รู้สึกท้อกับชีวิต ทั้งที่อายุยังไม่มากเลย หลายครั้งปัญหาเหล่านี้ไม่ได้มาแบบใหญ่โต แต่มาแบบเงียบๆ ใกล้ตัวมาก ป่วยบ่อยกว่าที่เคย ล้มง่าย แค่สะดุดนิดเดียวก็เจ็บนาน อยู่บ้านทั้งวันแต่กลับรู้สึกเหงา และต้องกินยามากขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีก็แอบถามใจตัวเองว่า นี่เรากำลังแก่ลงจริง ๆ ใช่ไหม แต่ขอให้ฟังตรงนี้ให้ดีนะคะ ความจริงแล้วสุขภาพของผู้สูงอายุดูแลได้ และไม่สายเกินไป แม้วันนี้จะเริ่มมีอายุ หรือเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตาม วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันด้วยความกลัว แต่จะค่อยๆคุยกันด้วยความเข้าใจ ว่าทำอย่างไรให้ร่างกายแข็งแรงเท่าที่ทำได้ และที่สำคัญที่สุดคือทำให้ใจไม่หมดแรงไปก่อน ยอมรับความรู้สึกโดยไม่โทษตัวเอง ใจของผู้สูงอายุมักเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรให้รู้สึก แต่เพราะเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน หลายคนใช้ชีวิตมาทั้งชีวิต คอยดูแลคนอื่น คอยอดทน คอยเป็นหลักให้ครอบครัว เพราะถึงวันที่ตัวเองอ่อนแรงลง กลับไม่คุ้นเคยกับการบอกว่า ฉันไม่ไหวแล้วนะ เราจึงเห็นภาพแบบนี้อยู่บ่อยๆ เหงาแต่ไม่พูด เศร้าแต่ยังยิ้ม ท้อ แต่บอกตัวเองว่าไหว บางคนไม่ได้โกหกใคร แต่กำลังโกหกใจตัวเอง เพราะกลัวว่าจะเป็นภาระ กลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจ และสิ่งที่เจ็บยิ่งกว่า คือการที่เราด่าว่าตัวเองซ้ำเข้าไปอีก แค่นี้ยังคิดมาก อายุขนาดนี้แล้วจะไปเศร้าทำไม คนอื่นเขาลำบากกว่าเราเยอะ คำพูดเหล่านี้ อาจดูเหมือนปลอบ แต่จริงๆ แล้ว มันกำลังปิดปากใจตัวเอง การดูแลใจไม่เคยเริ่มจากการเปรียบเทียบ ไม่จำเป็นต้องเอาความทุกข์ของเรา ไปชั่งกับความทุกข์ของใคร เพราะความรู้สึก ไม่มีผิด ไม่มีถูก มันแค่เกิดขึ้น การดูแลใจที่แท้จริง เริ่มจากประโยคง่ายๆ ประโยคเดียว ตอนนี้ ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ ไม่ต้องหาอธิบาย ไม่ต้องโทษใคร ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่ยอมรับว่า วันนี้ใจเราอาจไม่ได้เข้มแข็งเหมือนวันก่อน และนั่น ไม่ใช่ความล้มเหลว ลองใช้เวลาสักครู่ นั่งนิ่ง ๆ ไม่ต้องหลับตาก็ได้ แค่หยุดทุกอย่างลงชั่วคราว แล้วถามใจตัวเองเบา ๆ วันนี้ ใจฉันเป็นอย่างไร ถ้าใจตอบว่าเหนื่อย ก็ไม่เป็นไร ถ้าใจตอบว่าเหงา ก็ไม่ผิด ถ้าใจตอบว่าเศร้า ก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบดี ไม่ต้องบังคับให้เข้มแข็ง แค่รับฟัง เหมือนเรานั่งฟังเพื่อนคนหนึ่ง ที่ผ่านชีวิตมาไกลพอๆกับเรา เพราะใจที่ได้รับการรับฟัง จะค่อยๆคลายตัว และเริ่มดูแลตัวเองได้ โดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่า ต้องเข้มแข็ง อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ใจที่ทุกข์บ่อย ไม่ใช่เพราะชีวิตแย่เสมอไป แต่เพราะใจไม่ได้อยู่ตรงนี้ ใจของเรามักเผลอเดินทาง ไปอยู่ในที่ที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว หรือยังมาไม่ถึง หลายครั้ง ใจย้อนกลับไปคิดถึงอดีต วันที่ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ เดินได้ไกลกว่านี้ ไม่ต้องระวังทุกก้าวเหมือนวันนี้ บางครั้งใจก็แอบเสียดาย โอกาสเก่าๆ คำพูดบางคำที่ไม่ได้พูด การตัดสินใจบางอย่างที่อยากย้อนกลับไปแก้ และในอีกหลายๆวัน ใจกลับวิ่งไปข้างหน้า ไปกลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง กลัววันที่ต้องอยู่คนเดียว กลัววันที่ร่างกายไม่เหมือนเดิม กลัววันที่อาจไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคต สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ มันไม่ใช่ที่ที่เราหายใจอยู่ ปัจจุบันคือที่เดียวที่เรายังมีลมหายใจ ยังรับรู้ ยังดูแลใจตัวเองได้ การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องนั่งสมาธิยากๆ ไม่ต้องหลับตานานๆ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษ แค่ กลับมาอยู่กับสิ่งตรงหน้า ลองฟังอย่างช้าๆ นะคะ ตอนดื่มน้ำ ไม่ต้องคิดอะไร แค่รู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านปาก ผ่านลำคอ ตอนเดิน ไม่ต้องเดินเร็ว ไม่ต้องเดินให้เก่ง แค่รับรู้ว่า เท้ากำลังแตะพื้น ร่างกายกำลังเคลื่อนไหว ตอนหายใจ ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องนับ แค่รู้ว่า ตอนนี้ เรากำลังหายใจอยู่จริงๆ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ เหมือนการเรียกใจกลับบ้าน ทุกครั้งที่ใจฟุ้ง ทุกครั้งที่ความคิดพาเราไกล เราไม่ต้องดุใจ ไม่ต้องห้ามคิด แค่พาใจกลับมาเบาๆ กลับมาที่แก้วน้ำ กลับมาที่ก้าวเดิน กลับมาที่ลมหายใจ ใจจะค่อยๆ สงบ ไม่ใช่เพราะใครมาปลอบ แต่เพราะใจรู้สึกว่า ตอนนี้ ฉันปลอดภัย และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันได้บ่อยขึ้น ความทุกข์จะไม่ได้หายไปหมด แต่มันจะเบาลง เบาลงพอให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น
คุยกับตัวเองให้ใจดี คำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องมีใครได้ยิน แต่เป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิต มันดังอยู่ในหัวตอนตื่นเช้า ตอนเจ็บป่วย ตอนอยู่คนเดียว หลายคนไม่เคยด่าว่าคนอื่นแรงๆ แต่กลับด่าว่าตัวเองเก่งมาก แก่แล้วทำอะไรไม่ได้ ช้าขนาดนี้จะไปมีประโยชน์อะไร ไม่มีใครต้องการแล้ว คำพูดพวกนี้อาจไม่ได้ตั้งใจให้เจ็บ แต่ใจรับรู้ทุกคำ ลองหยุดฟังเสียงในใจตัวเองสักนิด แล้วถามอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าคำพูดเหล่านี้เป็นคำที่พูดกับคนที่เรารัก กับเพื่อนที่ผ่านชีวิตมาเหนื่อยพอๆกัน เราจะพูดแบบนี้จริงหรือ ถ้าลูกหรือเพื่อนบอกเราว่า เขารู้สึกไม่มีค่า เราอาจกอดเขา และบอกว่า เธอผ่านมาได้ตั้งขนาดนี้เก่งแล้วนะ แต่กับตัวเองเรากลับใจร้ายกว่าที่คิด การดูแลใจ ไม่ใช่การคิดบวกจนฝืน ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา แต่มันคือการไม่ซ้ำเติมตัวเองในวันที่ใจอ่อนแรง ลองค่อยๆ เปลี่ยนคำพูด ไม่ต้องสวย ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่จริง และอ่อนโยนขึ้นนิดหนึ่ง จาก แก่แล้วทำอะไรไม่ได้ เป็น วันนี้ฉันอาจช้าลง แต่ฉันยังทำอะไรได้หลายอย่าง
สร้างที่พึ่งภายใน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ มนุษย์ทุกคนต้องมีหลักใจ หลักใจไม่ใช่เงิน ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือสิ่งที่เรายึดไว้ในวันที่โลกไม่เหมือนเดิม ตลอดชีวิตที่ผ่านมา หลายคนเคยมีหลักใจเป็นงาน ตื่นเช้ามามีหน้าที่ มีคนเรียกหา มีบทบาทให้ยืนอยู่ บางคนเคยมีหลักใจเป็นบทบาทในครอบครัว เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเสาหลัก เป็นคนที่ทุกคนพึ่ง และอีกหลายคนเคยมีหลักใจเป็นใครบางคน คนที่คอยอยู่ข้างๆ คอยฟัง คอยเข้าใจ แต่วันหนึ่ง งานอาจจบลง บทบาทอาจเปลี่ยน คนบางคนอาจหายไปตามกาลเวลา ถ้าใจยังพึ่งสิ่งเหล่านั้นอยู่ทั้งหมด ใจจะโอนเอนง่ายมาก เพราะฉะนั้น ในวัยนี้เราจำเป็นต้องมีที่พึ่งใหม่ ที่ไม่จากไปไหน ที่พึ่งนั้นคือใจที่มั่นคงของตัวเอง การสร้างที่พึ่งภายในไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ต้องทำให้เก่ง ไม่ต้องทำให้เหมือนใคร เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน อย่างแรก มีเวลานิ่ง ๆ ให้ตัวเอง ไม่ต้องนั่งท่าไหน ไม่ต้องหลับตา แค่หยุดโทรศัพท์ หยุดเสียงรบกวน แล้วอยู่กับตัวเองสัก 5-10 นาที ความนิ่งไม่ใช่ความว่าง แต่มันคือพื้นที่ที่ใจได้พัก อย่างที่สอง ฟังเสียงที่ทำให้ใจอ่อนลง อาจเป็นธรรมะเบาๆ ที่ไม่ได้สอนให้ดี แต่สอนให้เข้าใจ หรืออาจเป็นเสียงธรรมชาติ เสียงลม เสียงฝน เสียงนกยามเช้า เสียงเหล่านี้ค่อยๆเตือนใจว่า โลกยังดำเนินไปอย่างอ่อนโยน อย่างที่ 3 เขียนสิ่งที่ขอบคุณวันละหนึ่งอย่าง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องพิเศษ อาจเป็น วันนี้ยังเดินไหว วันนี้ได้กินข้าวอร่อย วันนี้ยังมีลมหายใจ การขอบคุณไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้ใจเราไม่จมอยู่กับความขาด สิ่งเล็กๆเหล่านี้ เมื่อทำซ้ำทุกวัน จะค่อยๆบอกใจเราอย่างเงียบๆว่า ฉันยังดูแลตัวเองได้ ฉันยังยืนอยู่ได้ แม้ไม่มีใครจับมือ และเมื่อใจมีที่พึ่งของตัวเอง ความเหงาจะไม่หายไปหมด แต่จะไม่ทำให้เราล้ม
ปล่อยวางความคาดหวังจากคนอื่น ความทุกข์ของผู้สูงอายุจำนวนมาก ไม่ได้เกิดจากความเหงาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น คือความคาดหวัง หลายคนไม่ได้เหงาเพราะอยู่คนเดียว แต่เหงาเพราะรอ รอให้ลูกเข้าใจ รอให้ลูกโทรมา รอให้มีคนเห็นว่าเรายังมีค่า รอให้ใครสักคนมานั่งข้างๆ เหมือนเมื่อก่อน การรอไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันมาจากความรัก มาจากความผูกพัน มาจากความหวังดีที่เราเคยให้ไปทั้งชีวิต แต่ความสุขที่ต้องรอ มักทำให้ใจเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่รอ ใจจะถามตัวเองเงียบๆว่าทำไมเขายังไม่มา หรือเราไม่สำคัญแล้ว และคำถามเหล่านี้ค่อยๆบั่นทอนใจโดยที่ไม่มีใครเห็น การปล่อยวางความคาดหวัง ไม่ใช่การตัดใจ ไม่ใช่การเลิกรัก และไม่ใช่การทำเป็นไม่สนใจใคร แต่มันคือการเอาความสุขของเรากลับมาไว้ในมือของเราเอง ลองบอกใจตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ถ้าเขามา ฉันดีใจ ถ้าเขาโทรมา ฉันขอบคุณ แต่ถ้าเขาไม่มาในวันนี้ ฉันก็ยังมีตัวเองอยู่ตรงนี้ ประโยคนี้ไม่ได้ทำให้เรารักใครน้อยลง แต่มันทำให้เราไม่เอาความสุขไปผูกกับการกระทำของใคร ใจจะเบาลงอย่างน่าประหลาด และเราจะเริ่มหายใจได้โล่งขึ้น นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจ
ใจของเราอยู่กับเรามาทั้งชีวิต มันอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่ล้ม วันที่ลุก วันที่ร้องไห้โดยไม่มีใครเห็น และวันที่หัวเราะดังๆ ท่ามกลางผู้คน ใจของเรา ผ่านวันที่ไม่มีใคร และผ่านวันที่มีคนมากมาย ผ่านความสำเร็จ และผ่านความสูญเสีย ถ้าวันนี้ ไม่มีใครมาดูแลใจเรา ไม่มีใครเข้าใจทุกอย่างที่เรารู้สึก ขอให้รู้ไว้ว่า มันไม่เป็นไรเลย เพราะเรา สามารถเป็นเพื่อนที่อ่อนโยนที่สุด ให้ตัวเองได้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่ไม่ทอดทิ้งใจตัวเอง ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิต ในวัยนี้
วันนี้คุณดูแลใจตัวเองด้วยวิธีไหนอยู่แล้วบ้าง หรือมีประโยคไหนที่อยากบอกกับใจตัวเอง ลองพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เพื่อใครอีกหลายคนจะได้อ่านแล้วรู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้